เป่ายังไงให้แตกแตกยังไงให้กระเจิง ไหว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เดี๋ยวพี่จะ
ผ่านโอ้โห
รอฟังเสียง
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่สงสัยครอบครัวผมจะได้แล้วล่ะ
แปดเลย สิบสองครอบครัวมึงไม่น่าได้แล้วแหละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ ไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ
สองสาม
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันเราอีกแล้วนะครับ Novelty เกม นอฟเวิลที เกมวันนี้จะพามาเล่นเกมเป่ายังไงให้แตกแตกยังไงให้กระเจิงดูนะฮะวันนี้เราจะมีลูกเต๋าหนึ่งลูกในการที่จะต้องมาปั๊มลูกโป่ง
ปั๊ม
ปั๊ม
อ่าพอลูกโป่งบวมขึ้นมาก็จะโดนเข็มตรงนี้ฮะแตกตุ้ม ถ้าใครทำลูกโป่งแตกเราก็จะต้องมาหยิบสลากนี้นะฮะและโดนทำโทษที่มีของทำโทษอยู่ตรงนี้นะครับและใครเป็นผู้ชนะเราจะคัดแค่สามคนเท่านั้นใครเป็นผู้ชนะจะได้เงินรางวัลไปสามคนเท่านั้นนะครับอ่ะเกมแรกเราจะมาเริ่มเลยเราไม่ต้องคัดเฟ้นและว่าเราจะใช้ลูกเต๋าโดยการที่จะต้องใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามวันนี้เราเริ่มที่นุเลย คนแรกคนที่สองใครพร้อมเริ่มเลย
อ่ะ
โอเคตามนั้นฮะเริ่มเลย
อ่ะตอนนี้ลูกโป่งยังเล็กอยู่นะ อย่าไปกลัว
เอ้ยอย่าไปกลัว
เราซ้อเบงอย่างเดียวนะ
วันนี้เรามีเด็กๆมาด้วยนะ
แค่แปดสูบคอยดูหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดโอเค สิบสิบ ปั๊มสูงๆนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเฮ้ย
โอ้โห แกเจ๊เนี่ย สิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเลย ท้ายๆโดนนะอ้าสิบสอง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ใครใครท้ายๆอ่ะระวังโดนนะใครท้ายๆระวังโดนนะ
โดนแน่
สิบสองเอาละเอาละ
อะไรผมจับให้
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอย่างไม่โดนรอดอย่างรอดอย่างรอดไปไปเอิร์ธ
เออเอา
เดี๋ยวพี่จับ
ผ่านโอ้โห มาโมมาแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอย่างรอดโอ้โหอย่างรอดอย่างรอดเอาละครับวันนี้ตัวแทนตัวแทนตัวแทน
ลูกบางเดช
ตัวแทนบาง
พ่อป่วยพ่อป่วยลูกแทน
ป่วยนี่นะ
ผ่านเลย สิบสอง สิบสอง สาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สองเฮ้ยรอดได้ไง
เฮ้ย
สิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สองสิบผ่าน โกงอ่ะโอ้โหเป็นไงล่ะ สิบ ผู้ชนะของเกมที่แล้ว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ยยังรอด
โดนวะ
อะไรวะ
ใครจะโดน
ไป
เอาเร็วเร็วเร็ว
ก็บอกแล้ว
ไม่ได้โยนเลยอ่ะ
แล้วแบบเนี้ย
ถือว่าเป็นตาของ
โชคร้าย
โชคร้ายไปแล้วอ่ะจับฉลากฮะพี่ฮะ
อันนี้
อะไรเอ่ย
อะไร
เลมอน
เลมอน
เลมอนอบแห้งโอเค รับประทานครับ เลมอนอบแห้ง
พี่ยาบอกอะไรวะกูเพิ่งนั่ง
นี่เร่งเวลาเร่งเวลาก่อน
ไม่ได้ไม่ได้สิมันจะ
โอเค เอาอ่ะต่อไปฮะตาพี่เอิร์ธครับตาพี่เอิร์ธต่อไปแล้ว
เกมไปแล้ว
สาม
หนึ่งสองสาม
ต่อไปใคร ผ่านตัวแทนหนึ่งมีผ่านไม่ทำไมผ่านกันเยอะจังวะ ห้า กันมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดีมาก
กลัวที่ไหน
สิบ
สิบ
ตะกี้แปดไม่ใช่วะ
สิบ
เมื่อกี้สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาละ แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
เรานิ่งๆเรานิ่งๆตอนนี้เรานิ่ง
ๆสิบสองสิบสอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ย ใครเนาะใคร แปด
เอิร์ธ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ย
ๆไม่หลุดหรอก
แปด สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ย สิบสอง สามสี่
โดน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 
สองโอ้ยรอดได้ไงวะ
ตัวแทน
สี่สองเอาละ
เร็วเร็วลูก
กดนะ
อ่ะไม่กดไม่กด
ไม่กดจ้ะ
เอาไปใกล้ๆหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเฮ้ย แบงค์อยู่ที่ร้านนู้นแล้ว
สิบห้าแล้วป่ะเนี่ย
ห้า เรายังไง
สองสามสี่ห้าโอ้ไม่เท่าไหร่ว่ะ ไม่เท่าไหร่ว่ะ ไม่เท่าไหร่ว่ะ
โอเค อ้าว จับจับฉลากจับฉลาก
แง่เงย
ขยับ ขยับแรงมันนิด เฮ้ยลูกอมเย็นนะ
ลูกอมเย็นลูกอมเย็น
เย็นนะครับ
ก็ไม่เท่าไหร่แต่ที่เหลือบอกเลยเน้นเน้น
โอ้ลูกโป่งอยู่ไหนนะ
โอ้กี่เม็ดเนี่ย
ลูกโป่งอยู่ไหน
ตัวอย่าง
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย สิบ นั่นเปียเปียนั่นเปีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เปีย
ยังหนัก
สาม หนึ่งสองสามเฮ้ย
กันมา
นิ่งมากนิ่งมาก
มานิ่งมาก อ่ะจับสลากเลย
โอ้ยนี่
ซิวซิว
ต่อไปไม่รู้อ่ะ
นี่เห็นไหมลูก
แล้ว
มันมา
เร็ว
อย่าทำหน้าเครียดยังไงหนูก็โดน
อะไรติดตรงเนี้ย
เอาเร็วทอย
สาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ยมาเร็วไปเร็ว
สิบสองซัน
สิบ
สวย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แก๊งนี้
พี่นำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากเก่งกับกูกันแล้วเกิด
ไอ้นี่สิบสองแน่เลยว่ะ
สาม อ้าวจับเลยจ้า
เดี๋ยวผมเอง
แป้
งเอา
ไปซันจัดไปจัดเลยพี่ยา
ขออนุญาตนะครับพี่นิ่ม
ทำไมพวกเขาไปหา
<laughs>
เมื่อเช้าเนี้ยทำไมไม่แต่งหน้ามา
บอกแล้วว่าของแท้
คนต่อไปครับ
แม่ดูเลยแม่ลูกมึงอ่ะ
แปด
สองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปด
แปด
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตอนนี้เราเหลือห้าคนนะ
นี่สงสัยครอบครัวผมจะได้แล้วนะ
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาละไปเลย สิบสองครอบครัวมึงไม่น่าได้แล้วแหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง
เฮ้ยรอดได้ไง
รอดดี
เอาเอิร์ธตามแล้ว
พี่นำ
โอ้ยมันเก่งจัง
สาม
การถ้าโดนน้ำแดงล่าทานกูด้วยนะ
หนึ่ง สอง สาม
สี่
เฮ้ยสวย
โอ้โห
ห้าโอ้ยไม่สนุกเลย
เออไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ
รอดอยู่
สิบสอง
สิบ
ไม่รอด
รอฟังเสียง
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นิ่ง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 
ไม่แตก
อ้าวผ่าน
ห้า
จัดไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โอ้
ไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ
สองสาม
สองจิตสองใจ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  พี่นุพี่นุเขย่าทำไม เขย่าโต๊ะทำไม
ไม่รู้กูไม่ได้ท
กูเพิ่งจับเลยนะ
สองจิตสองใจสองจิตสองใจสองจิตสองใจ น้ำแดงน้ำแดง
อมน้ำแข็งหนึ่งก้อน
ำได้
ผมบอกแล้วว่าหวานเจี๊ยบ เอาพี่เอิร์ธก่อนครอบครัวหันษาน่าจะชนะนะครับอ้าวผ่าน
ทำไมดวงดีจังวะ
เฮ้ยพี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เฮ้ยยังไงเราต้องได้อยู่แล้ว
สี่
สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขอให้ชนะแล้วกันแหละขอพร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้โห สาม หนึ่งสองสาม
แค่สามอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันกิ้วแล้ว
ดูสักไม่รู้ว่าใคร
สามคนก็จะรอด
ปิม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 มาก
ไหว
น่าจะได้รู้แล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
เฮ้ย
โมอาจับฉลากว่าจะโดนอะไร
รอบตะกี้โมโดน
มาทำไมไม่นั่ง
น้ำแดงแน่เลย
ไม่
อมน้ำแข็งหนึ่งก้อน
โอ้ไอ้ซันจะให้
เออจัดให้โมหน่อยดิแล้วแล้วเลยของดีๆเนี่ยไปหมดแล้วเหลือแต่
นี่โดนอมน้ำแข็งนะครับ
ไม่ถูกว่าไข่มาเลยล่ะ
ซันจัดจัดให้เมียหน่อย หวานเจี๊ยบ
อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับคลิปลูกโป่งระเบิดแตกปุ้งแตกปุ้งนะครับสำหรับ
แตกปุ้ง
นอเบิร์ที่ของเราโอเคฮะผู้ชนะของเราวันนี้ได้แก่กัสมา แล้วก็เย แล้วก็ อาซา นะครับ
ไม่ยอมพิซซ่า
เงินรางวัลครับมอบให้กับอาซา อามา แล้วก็พี่เอิร์ธนะครับ โอเค
แขนแขนแขน
ก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับไปแล้วครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ